คำเตือน คลิปวิดีโอต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ต่ำกว่า 18 ให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วย ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดู เนื้อหาที่ท่านจะได้รับชม สร้างมาเพื่อแบ่งปันความรู้ เทคนิค เคล็ดลับ ความฮา มอบความสุขแก่ผู้ชม และตัวผู้ถ่ายทำเอง มิได้สร้างมาเพื่อผลประโยชน์ของผู้ใด ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดู รับทราบ
สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราจะแกะไอ้ถุงนี้นะครับ ถุงนี้คือ ไดโนเสาร์เดี๋ยวเราแกะดูว่าจะเป็นหน้าตายังไงนะครับ อันนี้คือเลี้ยงระบบปิดนะครับ อยู่ในนี้ประมาณ เดือนนึงแล้วนะครับ มันเดือนกว่าๆเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเป็นยังไง ว้าว นี่นะครับ แกะยากนะครับ แกะยากมาก นี่ป้ายแท็กนะครับ เขียนว่าลูกทีเล็กนะครับ นี่ดูใกล้ๆนะครับ
ไม่
นี่เห็นไหมครับ ลองถ่ายทั่วๆดูนะครับ นี่นะครับ นี่ลองดูต้นนี้ใกล้ๆนะครับ ใหญ่แล้ว กล้องเห็นไหม ลองโฟกัสดูนะครับ นี่นะครับ สังเกตต้นนี้จะแบบเป็นทรงไร้หนามนะครับ จะเหมือนทรงเดดีมนะครับ ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นตัวลูกผสมของเดดีมนะครับ นี่ มีอยู่3ตัวตัวนี้ออกหนามแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือเป็นลูกทีเล็กนี่ทีเล็กตัวนี้จะเป็นทีเล็กตัวเขียวนะครับ ตัวเขียวแบบอีกสีหนึ่งสีนี้จะเป็นสีน้ำตาล สีนี้จะเป็นสีชมพู มีหลายสีนะครับ หลายสีสัน นี่เป็นหลายทรง ทรงนี้ก็จะมีนะครับ แล้วก็มีทรงแฝดนะครับ แล้วก็มีทรงแบบนี้สีเขียวๆนะครับ เยอะเลยนะครับ บางทรงก็จะคล้ายๆกันนะครับ นี่ดูตัวนี้สวยนะ นี่เห็นไหมครับ มีภูแทรกนะครับ
กล้องไม่ค่อยโฟกัส
กล้องไม่ค่อยจับนะครับ โอเค เราก็ได้เห็นประมาณนี้นะครับ กล้องตัวนี้ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ นี่จะเป็นถาด สังเกตถุงจะมี น้ำนะครับ น้ำนะครับ นี่ ก็คือน้ำที่เราหล่อเลี้ยงไว้ในถุงนะครับ จะทำให้โตไวนะครับ โตไวระบบปิดนะครับ เหมาะสำหรับไม้เมล็ดนี่ชุดเล็กๆอย่างนี้ แล้วก็เลี้ยงระบบปิดจะทำให้โตไวนะครับ วันนี้ก็พามาชมลูกทีเล็กเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมีถ่ายคลิปเรื่อยๆเลยนะครับ เกี่ยวกับระบบปิดเดี๋ยวไล่ไปเลยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยครับ ฝากไว้ด้วยครับกัปตันเมฆกำแพงเพชรครับ บ๊ายบาย